โอ้ยได้ปืนอัพ3นะครับปืนนี้ ถ้าเจอปืนอื่นก็น่าจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าปืนนี้มันยิงออกทีละนัดโป้งโป้งโป้ง ไม่ค่อยชอบเลย มันยิงช้านะครับ แถมมันไม่ค่อยล็อกเป้าด้วย ปืนที่ไม่ล็อกก็คือแบบว่า จะพูดว่ายังไงดี กากนั่นแหละ แต่ถ้า damage มันแรงเหมือนปืนอันนั้น ปืนที่ผมเคยใช้อ่ะ อธิบายไม่ถูก ปืนนั้นยิงเข้า40 45ยิง4นัดตายแต่ปืนนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับว่าอัพ3มันจะโหดไหม เก็บเหรียญก่อนนะครับเผื่อ ให้ลูกแคนชุบนะครับ นี่ หรือว่าเราจะเปิดคลังดี อ๋อ ผมหรือลูกแคนไม่รู้มีนะครับตะกี้ลืมดู น่าจะลูกแคนมั้งเพราะผมไม่ได้เป็นคนเปิด ตอนแรกนะครับตอนนี้วิ่งมาแล้วไม่เปิด นี่ เจอสกานะครับใช่หรือเปล่า ใช่แหละ ชื่อปืนมันจำง่ายก็คือมันจะมี skin อัพ7นะ ตอนสมัยก่อน ปืนนี้จำได้เลยว่ามันเป็นสกาสลามนะครับก็เลยจำชื่อได้ ไม่ได้แบบว่าดูก็รู้นะครับแต่จำจากชื่อ skin นะครับ <coughs> โอ้ พูดไปก็เสลดจะติดคอนะครับพูดบ่อยเกิน นี่ มุมนี้ก็คือมุมที่เลข7ออกนะครับ เป็นคลิปช็อตตั้งนานละ ตู้นี้จะมีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย อุ้ยมีเกาะไอวอลด้วย ซื้อหรือเปล่าเนาะ ซื้อไม่ได้นะครับ พื้นที่น่าจะเต็ม ใช่แล้วนะครับพื้นที่เต็มนั่นเอง เอาสโคป4ด้วยนะครับ ผมเอาอะไรอีก ไปแล้วนะครับ ออกวิ่งอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะวิ่งไปไหนนะครับเพราะจำไม่ได้ ตอนภาคนี่ก็ อยากจะจำได้เหมือนกันแต่มันกลัวไม่สนุกไง คือดองไว้นานๆทิ้งเหรียญให้ลูกแคนนะครับ เผื่อให้มันมาชุบเรานะครับ เพราะตอนนั้นก็คือ ให้ลูกแคนเป็นหน่วยชุบอย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นแรงค์แดงกันทั้งคู่แล้วนะครับ ผมขึ้นตั้งนานละ ลูกแคนก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะ วันที่ผมพากย์นะ วันนี้ก็วันเสาร์นะครับ ส่วนคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะครับ เพราะเพิ่งลงคลิปแฝดวันนี้ ลงแล้วมีคนดู 500 คนน่ะ คลิป 5 นาทีผมไม่เคยมีคนดูเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย ไม่รู้เหมือนกันนะ มีคนดูเยอะก็ ตอนแรกก็คิดว่าจะลงวันละคลิปนะครับ แต่เห็นแล้วโลภไง ลงอีก 5 นาที แล้วมีคนดูมาเป็นร้อยอ่ะ ก็ลงไปอีกคลิปหนึ่งละ ไม่รู้ว่าคืนนี้ถ้ามีคนดูเยอะจะลงอีกนะครับ ไม่ใช่โลภมากลาภหายนะครับ แต่อันนี้คือโลภมากคนดูอาจจะหายนะครับ เพราะว่าพากย์แบบเนี้ย ไม่รู้ว่าจะมีคนชอบผมหรือเปล่านะครับ พูดไป พูดไปเรื่อยอ่ะ เหมือนมันไม่มีอะไรจะทำแล้ว โอ้ เจอคนนะครับ ถ้าไม่ต้องสงสัยนะว่ามันดีเลย ที่จริงไม่ใช่ เพราะตาผมเห็นนะ ผมเพิ่งเห็นนะครับ โอ้ ตอนพากย์เพิ่งเห็น ตอนเล่นอาจจะสะดุ้งอยู่ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็มีตู้นะครับ คุณก็รู้ว่าลูกแคนผมจะทำอะไร เขาจะได้ปลุกปีศาจออกมา ปีศาจจะมาเก็บคิวแล้วนะครับ ตอนนี้